สวัสดีครับ นี้เป็น EP แรกนะครับของการ unbox ครับเจ้าตัวเขาเรียกว่า Anycubic Photon นะครับ ตัวนี้เป็นแพ็กเกจใหม่นะครับ แพ็กเกจใหม่ของปี 2020 นะครับวันนี้มันเป็นวันที่ 8 นะครับ เดือน 8 ปี 2020 นะครับ 8 สิงหานะครับ 8 เดือน 8 นะครับผมวันนี้เราก็จะมา unbox กับAnycubic Photon นะครับ วิธีการแกะกล่องนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ เปิดฝาออกมาอย่างนี้ นะครับ ให้นอนเครื่องลงนะครับ จะดึงง่ายๆหน่อยดึงง่ายๆหน่อยนะครับ แล้วก็ จับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้นะครับ ดึงออกมานะครับ ดึงมาแบบนี้นะครับ ดึงมาแบบนี้จะดึงง่ายหน่อยนะครับ Unbox อย่างนี้นะครับ ถอดมาอย่างนี้นะครับ พยายาม ดึงมาท่านี้นะครับ ดึงมาท่านี้ นะครับ Anycubic Photon นะครับ Anycubic เองนะครับ ตัวบริษัท Anycubic แพ็คมาค่อนข้างจะดีนะครับ โดยดูสถานการแพ็คมานะครับ เป็นโฟมทั้งหมดนะครับ โดยคือป้องกันการกระแทกได้อย่างดีนะครับ ตัวนี้ นะครับการกระแทกดีพอ unbox เสร็จนะครับ จับตั้งขึ้นนะครับ นี่แกะลงอย่างนี้นะครับ แกะลงอย่างนี้ มาดูกันในว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ จะหยิบมาทีละชิ้นนะครับ นี่เป็นตัวกันกระแทกข้างบนนะครับ ตัวนี้มีคู่มือนะครับ เป็นคู่มือฉบับย่อนะครับสำหรับตัว Anycubic ออกมาใหม่นะครับ เป็นคู่มือฉบับย่อนะครับ เป็นขนาดเล็กนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะดูที่เป็นไฟล์ก็ได้นะครับ ไปดูที่โหลดได้ที่เว็บไซต์นะครับ มีคู่มือให้ นะครับ รวมถึงการตั้งค่า Z อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีการสอนเป็นเมนูภาษาเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับผมนะครับ วิธีการตั้งค่า Z รวมถึงการประกอบค่าอะไรต่างๆนะครับ นี่ตัวนี้เป็น after sale service นะครับสำหรับ เป็นการประกันนะครับ เราสามารถติดต่อไปที่นี่นะครับ หรือติดต่อมาทางตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ ในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้มีอะแดปเตอร์ให้ 1 อันนะครับ บอกก่อนว่าตัวนี้เป็นแพ็กเกจใหม่นะครับ มีตัวนี้นะครับไขควงไว้สำหรับ อันนี้ไว้สำหรับเขาเรียกว่าเอาไว้สำหรับ ตัวถาดนะครับ น็อตขันน็อตถาดนะครับ ถาดใส่ฟิล์มเวลาเราเปลี่ยนฟิล์มเราใช้ประแจตัวนี้ในการขันนะครับ ในนี้มีชุดเครื่องมือให้อีกหนึ่งอันนะครับ ตัวนี้เป็นชุดจุกสำหรับAnycubic Photon นะครับ จะมีตัวจับเปิดฝาหน้านะครับ มี thumb drive ให้ 16 จิกนะครับ 1 อันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เป็น body เป็นเขาเรียกว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ body ตัวใหม่เซตใหม่ body เป็นอลูมิเนียม นะครับ มีชุดนี้ให้นะครับ ตัวนี้เป็นสำหรับเอาไว้แกะงานออกจากถาดเรซินนะครับ กรณีที่ว่ามันแข็งติดฟิล์มนะครับ ให้เอาตัวนี้ใช้ในการแกะออกนะครับ ทีมแซะให้ 1 อัน นะครับ มีหน้ากากนะครับ มีถุงมือนะครับ ถุงมือให้นะครับ มีประแจให้นะครับ มีไขควงให้นะครับ ในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นมีประแจให้ทั้งหมดมีหกเหลี่ยมให้ 2 อันนะครับหกเหลี่ยมให้ 2 อัน ตัวหนึ่งเอาไว้สำหรับ ขันล็อกกรณีที่ตั้งค่า Z นะครับ zero position นั่นเองนะครับ ก็จะมีน็อตให้ ในนี้มีน็อตให้นะครับน็อตบางตัวนะครับน็อตอันเนี้ยมันจะมีน็อตบางอันที่เขา spare มาให้นะครับ ผมกรณีที่ spare ที่ถาดมาให้นะครับ ในนี้นะครับในนี้ มีน็อตให้มีชุดน็อตให้นะครับ เอาใส่ก่อนเดี๋ยวหล่นนะครับ มาดูกันในตัวเครื่องนะครับแล้วก็มีนะครับนี่สายไฟ มีสายไฟให้นะครับ เราเปิดดูเครื่องกันครับ ตัวเครื่องนะครับของ Anycubic Photon ตัวแรกนะครับก็แน่นอน signature คือ body เป็นเหล็กนะครับ body เป็นเหล็กแข็งแรงมากนะครับบอกเลยว่าเป็นเหล็กนะครับเอาหัวทุบลงไปเลย <laughs> ไม่ในขณะนั้นตัวนี้ body เป็นเหล็กนะครับแข็งแรงตัวนี้เป็นออกแบบตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็จะมีแบบว่าตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าป้องกันแสงได้ดีนะครับออกแบบมา ให้ใช้สีของ ที่มันสามารถกรองแสงได้ดีนะครับป้องกันแสง UV ได้ดีนะครับมาดูว่าการเปิดตัวเครื่องนะครับเปิดขึ้นอย่างนี้นะครับ ที่แถมให้ชุดนี้นะครับเป็นจุกนะครับมันจะมีจุกยึดตรงหน้าอย่างนี้ครับประกอบตรงนี้นะครับข้างในมีอะไรบ้างนะครับข้างในนี้นะครับประกอบมาอย่างดีแพ็คเป็นอย่างดีนะครับดูได้เลยนะครับ มีถาดให้นะครับข้างในก็มีโฟมนะครับกันกระแทกได้อย่างดีบอกเลย อันนี้คือชุดถาดพิมพ์นะครับของ Anycubic Photon นะตัวนี้นะครับมีถาดพิมพ์โดยถาดพิมพ์ขนาดนะครับอยู่ที่ประมาณ11เซน คูณ 6.5 นะครับ วิธีการแกะตัวนี้นะครับแกะออกมานี้นะฮะแกะดันมาด้านหน้าดึงมาด้านหน้านะครับ ดันมาด้านหน้าอย่างนี้ ครับในนี้นะฮะในนี้ก็จะเป็นถาดก็เรียกว่าถาดเรซินนะครับ ก็จะมีแถมอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวกรองชุดกรองนะครับตัวนี้ไว้กรองเรซินก่อนนะครับ อันนี้ถาดเรซินนะฮะในนี้มีถาด เรซินนะ มีออกมาอย่างนี้นะครับในนี้ถาดไซติ้งนะครับตัวนี้คือฟิล์มนะครับฟิล์มคำว่าฟิล์มคือ ในนี้นะครับตัวฟิล์มในนี้นะเซตนี้จะไม่ได้แถมฟิล์มนะครับเซตนี้เป็นเซตจะไม่ได้แถมฟิล์มนะครับตัวนี้เซตนี้เป็นเซตประหยัดจะไม่ได้แถมฟิล์มนะครับตัวนี้ นะ เป็นเซตประหยัดไม่ได้แถมฟิล์มนะครับ ไม่ได้แถมฟิล์ม เซตนี้นะครับไม่ได้แถมฟิล์ม มาให้ด้วยในเซตนะครับเป็นเซตประหยัด เป็นเซตใหม่แพ็กเกจใหม่นะครับโอเค อันนี้ประกอบเข้าตรงนี้นะครับดันเข้าไปนะครับดันเข้าไปให้สุดนะครับวิธีการประกอบก็คือดันเข้าไปให้สุดปึ๊บ มันจะลงล็อกพอดีนะครับชนน็อตแล้วก็ขัน ใช้มือขันไม่ต้องขันแน่นนะอันนี้ขันแค่มือตึงๆมือพอครับ ข้างในก็จะมีพัดลมระบายความร้อนอันนี้คือ Anycubic Photon นะครับเป็นตัวแรกนะครับก็ ฝากคลิปวิดีโอดีๆนะครับสำหรับการ unbox Anycubic Photon นะครับมีอะไรบ้างข้างในแพ็กเกจนะครับรวมถึงการแพ็ค ของมาของ Anycubic ของบริษัท Anycubic นะครับค่อนข้างแพ็คมาได้ดีนะครับ มีการแพ็คมาค่อนข้างจะดี นะครับ แพ็คมาดีมากนะครับของ Anycubic บอกเลยว่าทำมาได้ดีนะครับแล้วก็คือใส่ใจทุกรายละเอียดทุกการแพ็คนะครับเพราะว่าส่งของเนี่ยมันมาจากต่างประเทศนะครับการขนส่งมาจากต่างประเทศก็เลยต้องแพ็คมาดีนะครับส่วนรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่ ได้รับความนิยมนะครับเพราะว่า body เป็นเหล็กมีความแข็งแรง ค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแข็งแรงเป็นเหล็กนะครับทนทานเป็นจอทัชสกรีนใช้งานเป็นแบบเขาเรียกว่าระบบสัมผัสกันเลยทีเดียวนะครับมีหน้าจอแสดงด้านหน้านะครับแล้วก็มี USB เสียบด้านข้างนี้ใช้ไฟนะครับตัวนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับตัวนี้ประหยัดไฟด้วย นะครับสำหรับการ Unbox คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามาดูการแนะนำว่า EP หน้านะครับ EP หน้าจะเป็นแบบว่าแนะนำเมนูการใช้งานนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการตั้งค่า Z Zero Position นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเครื่องนี้มันประกอบสำเร็จไม่ต้องประกอบอะไรเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามและรับชมอย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม